สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าค่ะ สบายกันดีทุกคนนะคะ episode นี้นะคะเรามายินดีกับความรักความสัมพันธ์ที่เปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ของคุณไป๋จิ้งถิงแล้วก็คุณซ่งอี้นะคะ โอ้ยน่ารักค่ะคู่นี้นะคะก็เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ข่าวเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะของคุณไป๋จิ้งถิงแล้วก็คุณซ่งอี้เนี่ยก็ถูกเปิดเผยออกมาต่อสาธารณชนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่ได้มีการกล่าวอะไรอย่างเป็นทางการหรือว่าสัมภาษณ์อะไรอย่างเป็นทางการ แต่ว่าทั้งคู่คือทำตัวเป็นธรรมชาติมากอะค่ะ คือให้ภาพอะคือให้การกระทำนะคะเป็นตัวที่บอกชาวโลกนะคะ เพราะฉะนั้นคู่รักคู่นี้นะคะ คุณไป๋จิ้งถิงแล้วก็คุณซ่งอี้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีกระแสรบนะคะ จากชาวเน็ตจากในประเทศจีนเท่าไหร่เลยค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการยินดีนะคะ แล้วก็อวยพรให้ทั้งคู่เนี่ยสมหวังแล้วก็เดินไปจนถึงจุดที่ได้แต่งงานกันนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็คือทั้งคู่เนี่ยได้มีการแบบได้พบนะคะ คุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ ก็มีข่าวลือกันต่างๆนานาเลยค่ะตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จุดที่เป็นข่าวลือว่าน่าจะใกล้ถึงวันแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็ให้รอไปก่อนแล้วกัน เพราะไม่มีการ confirm ใดๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ว่าคู่นี้คบกันก็คือ คบกันจริงๆค่ะโอ้ดีใจนะคะ คือเห็นคนรักกันแอดวานก็ดีใจค่ะ แล้วชาวเน็ตของจีนนะคะ ก็ยังมีการแซวคือคอมเมนต์คุยกันเองอะไรเงี้ยว่าอุ้ยตายละลูกของเขาสองคนนะคะ ก็คือลูกของไป๋จิ้งถิงกับซ่งอี้เนี่ยจะขาวขนาดไหนนะ เพราะว่าสองคนนี้เขาขาวมากๆนะคะ แล้วก็มีการแซวกันค่ะเรื่องราวของ ที่คุณซ่งอี้นะคะมีอายุมากกว่าคุณไป๋จิ้งถิงนะคะเพราะว่าคุณซ่งอี้อายุประมาณ33ปีแล้วส่วนคุณไป๋จิ้งถิงประมาณ29ปีซึ่งณจุดนี้นะคะก็มีบางกลุ่มก็สร้างกระแสรบขึ้นมาด้วยแต่ก็นิดหน่อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวหวานแยก episode ไปเล่าให้ฟังแล้วกันเกี่ยวกับกระแสลบนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะกระแสบวกนะคะเยอะซึ่งมันไม่ค่อยเป็นปกติเท่าไหร่นะคะในวงการบันเทิงเพราะว่าในวงการบันเทิงเนาะพอมีดาราเนี่ยประกาศว่าคบกันหรืออะไรกันออกมานะคะก็จะมีโอ้โหทั้งแบบมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะว่าเดี๋ยวเปิดตัวแล้วก็จะมีกระแสนิยมลดลงนะคะแล้วก็ตามมาด้วยคำสาปแช่ง <laughs> ให้แบบว่า เลิกลากันเร็วๆหรือว่าคือเรียกได้ว่าเป็นสังเวียนกันเลยทีเดียวบนอินเทอร์เน็ตนะคะเหมือนกับ สังเวียนเลือดเลยค่ะแบบแฟนคลับบ้างแล้วก็คนทั่วไปที่มาแสดงความคิดเห็นกับหมายถึงว่าเวลาที่คู่รักดาราเขาเปิดตัวนะคะมักจะเป็น สังเวียนที่นองเลือดนะคะบนอินเทอร์เน็ตนะคะเอาง่ายๆค่ะคือด้วยความที่อายุของคุณซ่งอี้นะคะก็คือ33ปีแล้วเพราะฉะนั้นแฟนคลับแล้วก็ประชาชนในประเทศจีนจริงๆเขาก็ลุ้นนะคะให้คุณซ่งอี้นะคะได้แต่งงานได้แล้วเพราะว่าพูดถึงแล้วถ้าเป็นผู้หญิงจีนเนาะก็เลยอายุช่วงที่จะต้องแต่งงานแล้วเพราะว่าเธอ33นะคะทีนี้ข่าวลือของคุณซ่งอี้ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ไม่ได้มีแบบจริงจังอะไรเลยนะเพราะว่าคือเธอแสดงคู่กับดาราชายคนไหนนะคะเธอก็โดนแซวแบบบนสื่อบันเทิงอ่ะเป็นข่าวเหมือนกับโปรโมทละครเท่านั้นเองไม่ว่าตอนที่จะแสดงกับเฮียหูเกอร์นะคะหรือว่าแสดงกับคุณกั้วฉีหลิงแล้วก็แสดงกับคุณจางอี้ซินนะคะก็คือแสดงกับใครเนี่ยก็จะได้แบบว่ามีข่าวออกมาว่ามีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างนี้แม้กระทั่งคุณหวังอี้ปัวนะคะก็ที่เคยแสดงละครด้วยกันกับเธอเนี่ยก็เคยมีข่าวด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะคะเหล่านั้นก็เป็นข่าวเพื่อโปรโมททั้งนั้นเรียกได้ว่าเป็นอดีตละครก็มีการโปรโมทแบบนั้นนะคะทุกเรื่องเลยนะคะดังนั้นนะคะนี่ก็เป็นการเปิดเผยความสัมพันธ์นะคะที่หาได้ยากค่ะในวงการบันเทิงที่พอเปิดเผยมาแล้วนะคะแบบมีแต่กระแสบวกบวกบวกแล้วก็มีแต่คำอวยพรค่ะเรียกว่าเป็นการเปิดตัวที่มีแรงบวกนะคะ positive ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ตัวนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะที่แบบก่อนจะสิ้นปี 2022 เนี่ยก็มีคู่รักในวงการบันเทิงเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็จริงๆแล้วนะคุณซ่งอี้นี่ก็ได้ฉายาว่าเป็นแบบโอ้มิสสะอาดค่ะเธอแบบโอ้โหอนามัยสุดๆเลยนะคะสำหรับคุณซ่งอี้มีชื่อเสียงไปทั่ววงการบันเทิงจีนจริงๆค่ะว่าเธออนามัยจัดมากๆเลยนะคะพวกเราก็ต้องรอชมละครนะคะเรื่องช้างเฟิงตู้ค่ะที่แบบทำให้ทั้งคู่นี้ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะก็คือเปิดเผยความสัมพันธ์ขึ้นมาค่ะโอ้นี่ยังไม่ทันออกอากาศเลยนะคะความหวานของน้ำตาลมันก็พุ่งปี๊ดปี๊ดขึ้นมาแล้วค่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าตอนที่ on air แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะก็มีสถิตินะคะบน เว็บไซต์ Sohu Entertainment เขียนไว้ว่ามีชาวเน็ตนะคะประมาณ34ล้านคนหาเขียนคำอวยพรให้ทั้งคู่นี้ค่ะโอ้โห34 ล้านคนนะคะแต่ว่าคนจีนเขามีเป็นพันๆล้านเนาะเพราะฉะนั้น34ล้านคนนี่โอ้สิวๆค่ะก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีใครเป็นแฟนคลับของคุณไป๋จิ้งถิงแล้วก็คุณซ่งอี้อยู่บ้างรู้สึกอย่างไรกับคู่รักในจอที่ตอนนี้นะคะเป็นจริงแล้วค่ะทั้งในจอและนอกจอเรียกว่าคู่จิ้นในจอกลายมาเป็นคู่จิ้นในชีวิตจริงนะคะเราก็อวยพรให้พวกเขาด้วยละกันค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ